นี่คือหลักบ้านเรานะคะ นี่คือหมุด อันนี้เป็นที่ฝั่งเรา อันนี้เป็นที่ฝั่งเขา อันนี้นะคะเขาปักหมุดไว้ นี่หลักเรา แล้วก็จากต้นไม้ต้นนี้นะคะ ต้นชะอมต้นนี้ซึ่งจะไม่มีใครมาโค่นมันนะคะ ก็คือความยาวเราวัดออกมาจะได้เท่านี้ ได้200ประมาณ224 25 เซนนะคะ ลองดู นี่เราวัดประมาณนี้นะคะเราวัดไว้เผื่อหมุดขยื่นหรือว่าเป็นอะไรเราก็จะได้มีหลักฐานไว้ นี่คือแนวต้น ถ้าขึงเชือกออกมาแล้ว อีกหมุดหนึ่งจะอยู่ทางนู้น แล้วถ้าเกิดทางนู้นนะคะ ทางข้างหน้าถนน ถ้าเกิดขึงเชือกมาแล้ว แล้วถ้าเกิดต้นไม้เราอยู่ในที่เขา เราก็อนุญาตให้เขาเอาออกได้ แต่ทีนี้ถ้าเกิดมันอยู่ในที่เรา เราก็ไม่รู้ว่าเขาจะเอาต้นไม้เราออกทำไมเนาะ <laughs> เราก็อยากปลูกไว้ แต่เราก็อนุญาตว่าถ้ามันเป็นที่เขาเข้าไปในที่เขา เราก็ให้เอาออกได้นะ